เอาละฮะบอกเลยว่าโรงงานผลิตแร่เราแบบ อลังการจริงครับคือตอนนี้แร่นี่แบบเต็มคลังไปหมดแล้วฮะแทบจะล้นฟาร์ม อ่ะแล้วก็ใน part นี้นะเราจะพาไป เยือนไอ้ทุกที่ที่เรายังไม่ไปก็คืออีกที่หนึ่งก็คือไอ้รูปฮอนะครับก็คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นมันจะมีอะไรอยู่ว่ามันอาจจะมีฮอให้เราหรือเปล่า ผมว่าอยากได้ยานพาหนะ แบบใหม่มานะครับเดี๋ยวเราจะจัดชุดใหญ่เลย กระสุน1ชุดพอครับ เฮ้ยว่าไดนาไมต์ต้องเอาไปเล่นบ้างแล้วSMG เอาแทนปืนพกไปแล้วกันนะครับ shotgun เอา ไอ้ที่ยังไม่พังไปแล้วก็ ไรเฟิลนะครับจัดมา bandage ไดนาไมต์เอามาเต็มชุดแล้ว โอเคที่เหลือเราจะไปหาข้างหน้าเอานะครับ เดี๋ยวดูชุดสูทก่อน เต็มครับ เอาละฮะเรือขนสินค้า ไปผมว่ามันต้องมีของดี เราเตรียมมาเต็มชุดเลยครับ นี่ ไรเฟิล พร้อม red dot ไม่ใช่ดิ scope ว่าต้องแบบ มีคนแบบ รอเราอยู่แน่ มาแตกนะโผล่ดีๆ
They're breaking in.
เฮ้ยเอาดิ ผมพร้อมเดือดนะฮะรอบนี้ไม่กักและกระสุน
Breaking in.
โอ้โห เฮ้ยอย่างนี้ต้องไดนาไมต์ ปาไป ปาไป reload อยู่พี่ เป็นไงล่ะ SMG
Breaking in.
แรงใช่ไหมเดี๋ยวลุยของไปด้วยครับขี้เกียจกลับมาอีกเฮ้ย <laughs> ไอ้นี่ เฮ้ย เอากระสุนหมด เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นี่ผมว่าไป โอ้นึกว่า sniper คือแบบมันยิงช้านะ เฮ้ยส่วนมากไรเฟิลจู่โจมมันจะยิงเร็วไม่ใช่หรอ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ยปาไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวไดนาไมต์บ้าอะไรโดนไม่ตาย
They're breaking in.
ดูดิ โอ้โห 3-4 ทีถึงจะร่วงฮะ โคตรเวอร์ไปแล้วไม่ใช่คนหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ทหารรับจ้างก็ฝึกมาก็ก็รู้แหละนะแต่มันเกินไป
They're breaking in.
ไดนาไมต์3เสียนไม่ร่วงได้ไงวะเนี่ย ปัก ปัก เอาละ เหลืออยู่เปล่า เดี๋ยวลูกของแป๊บนึง ลูกไฟกันเลย ชุดก่อนเรายังเหลืออยู่ครับยังไม่ขาดไม่พังไม่บุบสลาย เดี๋ยวไรเฟิลขอหัวทีหนึ่งนะ มันได้เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยร่วงเหมือนกันนะได้อยู่ครับ ยิงไม่ถนัดว่ะ ไม่ได้อะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราเดิน มีไดนาไมต์ฮะ ปาไป ที่เหลือเดี๋ยวผมเปิดเอง Yes มาดิเหลือกี่ตัว ไม่ มันเหลือสองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ อุ้ยมีของ นี่ครับ คอนกรีต เดี๋ยวรู้สึกว่าจะมืดแล้วนะครับเฮ้ยแต่ถ้ามืดในช่วงนี้คือ ว่าเจ๊งอยู่นะเพราะว่าอะไร คือ วันนี้วันที่24ครับ แดงเดือดไง
Breaking.
เฮ้ยเดี๋ยว เกินเฮ้ยเกินไปเกินไป จี้30 นัดไม่แตกได้ไงวะเนี่ย ขอของคืนขอของคืน เหลือกี่ตัววะ โคตรจะเยอะเลย มันจะไปถึงไหนเนี่ย ได้ยินแต่เสียงนะครับ เดี๋ยวไม่เจอใคร คืนนี้ได้เปล่า สวัสดีนายอยู่ไหนหมดวะ ลั่น SMG หน่อยแล้วกัน
Breaking in.
พับซ้ายขวาเฮ้ย เงียบกริบ ตรงนี้อ้าวแล้วก็ผมเจอฮอจริงครับ เดี๋ยวมันมีผมได้ยินเสียงคนอยู่นะ มันพูดคุยกันอยู่อะ ที่ไหนวะเนี่ย แล้วก็นี่ฮะเป็นอย่างที่เราคิดนี่คือฮอ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีบั๊กเหมือนไอ้เจ้ารถยนต์ไหมนะครับ ถ้ามีบั๊กเราก็ผมว่า มีโอกาสที่เราจะซีบ้องเท่งอีกโอเคเดี๋ยวขอรูปของก่อนแล้วกัน มาชัตเต้บอร์ดเฮ้ย เฮ้ย มี AK ครับ Assault Rifle ไอเนี่ยน่าจะรวมกว่าไอ ไรเฟิลธรรมดานะครับ อันนี้เป็นไรเฟิลแบบมันติด scope มัน อะไรที่แหละ AK เหรอ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ แต่มันเหลือคนอยู่หรือเปล่า น่าจะหมดแล้วมะ แล้วก็ขี่ได้จริงนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ของด้วย อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มีบอกด้วยว่าควบคุมอะไรยังไงนะครับ โอเค เอาละ เดี๋ยวจะรอดูว่าไอ้นี้มันจะบินได้หรือเปล่า เฮ้ย นี่ครับ เอาต้องกดค้างเหรอ กดชิปออก control ล่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรายังออกได้ครับ แต่ผมว่ามันไม่ เครื่องไม่ขยับ มันน่าจะต้องมีน้ำมัน ใช่อะฮะ เราขี่ได้แล้วก็ออกได้ แต่ เฮ้ย ผมว่ารถยนต์เราก็น่าจะออกได้เหมือนกัน แต่มันไม่ได้ออก คือเราต้องกดไอ้ control มันถึงจะออก ใช่ แล้วผมก็นึกว่ามันเป็นบั๊ก เอาละ ที่เหลือก็เหลือแค่น้ำมัน โอ้โห ขึ้นมาก็ต้อนรับเลยฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวดิพี่ นี่ มารอบนี้จะมาใส่กระสุนแบบเต็มที่เลยครับ จะไม่โกงไม่กักมันแล้ว เดี๋ยวค่อยเดินเก็บครับ ไป มา AK ใส่แรงอยู่แล้ว ไม่โกงไม่กักมัน กระสุนหมดก็ reload ด้วยปรี เอาดิ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บหลังไอ้รุ่นของอ่ะ เอา เล่นกับพี่อ่ะโหกระสุนไม้70นี่แบบแทบจะหมดละ โอเค เคลียร์นะ ไหนวะ โอ้โห แรงจัดครับ AK ผมจำได้ว่ามันมีเสียง คนพูดอยู่อ่ะผมว่ามัน มันอยู่แถวนี้เหรอ <laughs> เอาละไอ้ฮอเราเจอกัน2รอบแล้วนะ รอบแรกนี่ขับมาแบบซุ่มๆ รอบนี้เนี่ยเอาน้ำมันมาด้วย ของที่นี่มีเหมือนเดิมนะฮะก็คือเรามา2รอบ เหมือนเราออกจากที่นี่ปุ๊บก็คือมันจะ reset ปั๊บนะครับ ถ้าใครอยากฟาร์มของเพิ่มเติมก็ ออกจากห่างตัวนี้ก็เข้ามาใหม่มันก็จะ reset เหมือนเดิมแต่ฮอผมไม่รู้กันว่าจะ reset ไหมเอาละเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันฮอแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยนี่ไงครับ มีน้ำมันปุ๊บก็คือเครื่องมันจะติดให้เองเลย ขึ้นกดโอ้ยเฮ้ยขับง่ายนะ ไปข้างหน้านะ เดี๋ยวนะ มันยากว่ะ เดี๋ยวแล้วมันไปยังไงอ่ะ โอ้มันจะไปของมันเอง แล้วควบคุมอย่างนี้ไปเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ไม่มีบอกด้วยว่าน้ำมันมันเหลือเท่าไหร่ ยิ่งเราเอา หัวดิ่งลงเท่าไหร่มันก็ยิ่งไปเร็วด้วย <laughs> ขึ้นไปครับ แต่ขับช้าแฮะ อันนี้ควบคุม WASD ควบคุมฮะแล้วก็ กดชิปนี่คือเอาลง เลขบาร์ขึ้น ไอ Q กับ E นี่คือหันครับ เอาละเราลงทุนเอาม้าไว้บ้านแล้วก็มาขับฮอไปเรียกเป็นฮอประดิษฐ์ <laughs> ฮอมินิโอ้เราจะถึงบ้านเร็วไปเนี่ย โอเคก็ตอนนี้ก็เกือบจะถึงบ้านแล้วฮะก็คือบอกเลยว่า นานจัด เอาว่าผมจะหาที่ลงแถวนี้กันเพราะว่าแบบบ้านไม่ค่อยจะมี ไม่ได้ทำเอ้ยเดี๋ยวมีที่ลงมีที่ลง อย่า เฮ้ย อุ้ยเกือบตาย โอ้จอดได้อย่างสวยครับ สวยโลน แต่โอเคเราไว้นี่ก่อน <laughs> เอ้ยลืมไปว่าทำบ้านใหม่นี่ว่า ที่นอนไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็นี่ก็เพิ่งผ่านแดงเดือดไปนะครับ อย่าบุกอย่าบุก จะรีบจะบุกบ้านข้า เอานี่ค่ะตายตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ย จะบอกนะไอ้ป้อมปืนยิง ไม่เลยฮะ <laughs> ไอ้ป้อมปืนไม่จะยิงช่วยสักนิดเลย เอาละผมว่า ถ้าเราจะเอาไอ้รถตรงนี้ไปผมว่ามันรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปนะฮะ ผมว่าเราจะเข้าไปเอารถใน นู่นนะ ไอ้ถิ่นของโจรดีกว่า นี่ก็มีน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผม ไม่กล้าลองว่า ถ้าสมมติว่าเราขี่แล้วเราจะออกได้เปล่า ลองแล้วกันนะเผื่อแบบ มันไปพลาดมาเราก็จะไม่ได้เปลืองกระสุนในครั้งนู้นนะครับโอเค นั่งไปแล้วก็กดเฮ้ยเฮ้ย เอาเมื่อกี้มันสตาร์ทได้เลยนี่ว่า หรือว่าเรามีแค่มีน้ำมันในตัวก็คือเราสามารถขี่ได้เลย อ้าว อ๋ออันนี้เราแค่ออกโอเค ใช่ฮะ เรารู้วิธีออกจากรถแล้วเอาล่ะ ไอ้รถคันนี้มันออกง่ายเกินไปผมไม่ชอบอะ เราต้องไปสายกระสุนสักหน่อยนะกับนี่ พื้นที่ที่ได้รับอนุญาตตรงนั้นถึงจะเข้าไปได้ แล้วไงล่ะ อุ้ยอุ้ย ผมมาดิผมมาดิพี่ผมมาดิ ผมมาดิ โอ้ยอุ้ย ไปกระจาย เอาดิ เอ้ยจะกระสุนหมด กระสุนหมด reload ด่วน ปัก แต่ผมว่าใช้ molotov ว่ามันเปลืองเกินไปแบบเปลืองเลือดเราอะ สาดกระสุนดีกว่านะครับ อุ้ยอุ้ยยิงแม่นเกิน เดี๋ยวนะ มาทั้งทีมันต้อง สาดหน่อย reload SMG ลุยเลยครับ สะใจดี เดี๋ยวฝั่งนี้ โอเคไม่มี ในนี้แหละผมจำได้มี สักที่ไหนล่ะ โอเค เจอแค่นี้เราก็เคลียร์แค่นี้แล้วก็ เคลียร์ของครับ shotgun แร่นี่ผมไว้ก่อนเพราะว่าผม ไม่อยากได้ อยู่บ้านโคตรจะเยอะเลย อันนี้ที่ทำไอ้ตัว ป้อมอัตโนมัตินะครับเกาะกับไทเทเนียมโอเค นี่มาไทเทเนียมนี่ที่บ้านมีเยอะเอาละเราจะมาลุ้นไอ้ปืนนี้จะมีปืนใหม่เพิ่มเติมไหมนะครับ ไม่มี มีไรเฟิลเกาะ กระสุน อยากได้หมวกเหมือนกันนะ โอ้กระสุนเต็ม โอเคซัดข้าวเก็บหมวกมา เอาละฮะทีนี้เอ้ยเดี๋ยว ผมจำได้ว่าในรถมัน เก็บของได้ เก็บสิครับ แล้วก็อย่าลืมน้ำมันนะฝากน้ำมันไว้ด้วย1 โล แล้วก็ที่ผมเตรียมไฟฉายมานี่ไม่ใช่อะไรคือผมจะไปแวะดูไอ้ถ้ำที่มันเป็นถ้ำสีแดงๆนะฮะ มันต่างจากพวกไง คือถ้ำสีเหลืองมันก็มีแร่ถ้ำสีแดงผมว่ามันอาจจะมีอะไร ที่ซ่อนเราอยู่ โอเค นี่ขี่ได้ครับ แล้วก็ขาลากดินด้วยโคตรเจ๋ง โอ้โห นี่ว่าขาขับเคลื่อน <laughs> แต่ผมอยากได้ ตัวเนี้ยมันทำไมเก็บไม่ได้วะเนี่ย เลื่อยยนต์ตะกรานอะไรสัก โอ้ยแรงจัดครับ โอ้ โอ้โหบอกเลยรถโคตรแรงดูดิ มันไม่เสียเวลาจริงๆเอ้ยอย่าพลิกคว่ำ อย่านะ โอ้โหต้องขับระวังหน่อยซะแล้วฮะ โอเคเอาละฮะแล้วก็นี่คือถ้ำที่ผมจะมาสำรวจนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่สุดท้ายนะครับที่เรา มาเยือนนะครับก็เป็น ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจเราจะเจอกับ ไอ้เจ้านักวิทยาศาสตร์ชั่วนะครับ โอเคแบนเนตมีแค่นี้ สิ่งที่เราจะเตรียมไปคือไฟฉายนะครับเพราะว่าข้างในมันมืด มืดตึ๊บตื้อเลย ดูก่อนว่าตัวเองอะไรที่แบบ เปลี่ยนเกาะแล้วกันนะครับ สู้เกาะเราร่อนแร่แล้ว มาโอเค reload ไฟฉายเปิด เดี๋ยวใช้นี่ให้หมดก่อน <laughs> โอเค ถึงไฟฉายด้วย shotgun เอ๊ะโอ้โห เนี่ยที่ผมเอาไฟฉายมาก็เพราะแบบนี้เพราะว่ามันส่องได้ไกลนะไม่เหมือนในทอดเราที่มัน มันได้แค่แบบไอ้ยังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ ผมว่าไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นสถานที่ทดลองของไอ้เจ้านักวิทยาศาสตร์ผมว่า ไม่แน่มันอาจจะมีบอสอยู่ เฮ้ยมันมีตัวอะไรข้างในแคปซูลด้วย ชิบหายแล้วซอมบี้ จะโผล่มาไหมเนี่ย ลั่นนะบอกเลยเฮ้ย ไฟสีแดงห้องแลบเหรอ อุ้ยอะไรวะนี่ นี่เขียวๆไอ้นี่ยังไม่ตายเลยครับ หรือนี่จะเป็นไข่มัน เอาว่า เฮ้ยเอาละฮะ เราอาจจะได้จบภารกิจ ในครั้งนี้ก็ตอนนี้แหละ ประตูลับครับ คีย์การ์ด เอาละผมรู้แล้วไอ้คีย์การ์ดที่อยู่กับ trader คือ เราจะมาเปิดประตูนี้ครับ ผมว่า trader อาจจะร่วมมือกับไอ้เจ้านักวิทยาศาสตร์ก็ได้เพราะว่า มันเป็นคนขายคีย์การ์ดให้กับเราดิ เฮ้ยพอที่นี่เดือดป่ะ ผมจำ เดี๋ยวนะ ให้คนข้างในเปิดมาได้ป่ะสวัสดีพี่ เดี๋ยวผมจะล่อให้ออกมามาดิ ยิงกระสุนล่อแล้วออกมา ออกมาเลยเปิดประตูให้ด้วย เอาละได้ยินเสียงเราแล้ว เปิดหรือเปล่าเปิดหรือเปล่า โอ้ยพูดกันอยู่นั่นแหละเอาไปก็เฮเอาไปก็เฮ เอาละฮะทีนี้บ้านเราก็มียานพาหนะครบทุกชนิดแล้วฮะ มีทั้งแบบไม่กินน้ำมันแต่กินหญ้าแทนนะครับแล้วก็แบบกินน้ำมันแล้วก็แบบลอยฟ้า โอเคเดี๋ยวเช้านี้เราจะพาสหายเราไปตัดไม้เพื่อมาทำไอ้ป้อม ปราการเพื่อ ป้องกันบ้านเรานะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าซอมบี้มันจะป้วนเปี้ยนแถวบ้านเยอะเกินไปนะครับนี่ก็คือผมพาสหายมาหนึ่งคนแล้วก็นี่พร้อมกับเลื่อยยนต์หนึ่งอันคือผมเอามาตัดแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่มันใช้งานไม่ได้มันไม่มีน้ำมันหรืออะไรไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้คือผมกลับบ้านไปเอาน้ำมันไปแล้วนี่ แต่ไม่รู้มันใช้เกี่ยวกันไหมก็คือ ว่ามันต้องมีน้ำมันตอนแรกคือผมไม่ได้เอาน้ำมันมาด้วย เดี๋ยวซอมบี้ กระโดดมาเลยนะ โอเคพี่สหายผมจะมอบเลื่อยยนต์ให้หนึ่งอันแล้วก็น้ำมันอีก60พี่ลองไปตัดไม้ผมสิ พี่ใช้งานผิดประเภทหรือเปล่า คือผมเอาเลื่อยยนต์ให้นะเฮ้ยเดี๋ยว อย่าพึ่ง อันนี้มันเลื่อยยนต์เอาไปเลื่อยอะไรวะนั่น โอ้โน รู้สึกว่าเขาจะใช้งานผิดประเภทโอเคเดี๋ยวเรามาลองเลื่อยกับมือเลยละกันนะครับไอ้เลื่อยยนต์ที่ตัดไม้ นี่ โอ้โห ตัดไม้นี่เท่าเดิมครับ จะบอกว่ามันเร็วไหม มันก็ไม่ได้เร็วนะครับแต่มัน ก็ถือว่าเร็วเลยเพราะว่ามันไม่ เปลือง stamina เรานะฮะ เปลืองแค่น้ำมันกับ ไอ้เลื่อยที่มันจะพังเป็นเท่านั้นนะ โอ้ยเหมาทั้งป่าเลย นี่ ป่านี้เราจะเหมาครับเพื่อไปทำบ้าน สหายเราล่ะ เฮ้ยผมน่าจะพามาทั้งสองคนใช่ เฮ้ยแต่น้ำมัน60นี้ใช้ได้นานนะแต่ไอ้ตัวเลื่อยยนต์อาจจะพังละ โอเคแล้วก็นี่คือผลงานชิ้นเอกนะครับที่เราทำการโละป่าไปกว่าครึ่งนะครับคือบอกเลยว่าถ้ามีเราอยู่บอกเลยป่าไม่เฮ้ย ไอ้นี่ <laughs> โอเค ไอ้สหายเราก็คือ ไปเดี๋ยวส่งกลับบ้านแล้วกัน ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอยู่แล้วเปลืองนะครับโอเคแล้วก็ไอ้ป้อมปราการผมไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ แต่ไอ้ฝั่งเนี้ยคือมันวางตรงนี้ไม่ได้นะก็คือโอ้โหเสียดายเลย ตรงนี้ก็อาจจะวางถึงนะครับเดี๋ยววางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้วางได้แต่ตรงนี้มันวางไม่ได้ก็คือขามันไม่ถึง งั้นเราก็วางแค่นี้ไปก่อน คือห่างแค่บ้านหนึ่งช่วง ไอ้ข้างหลังผมอาจจะทำเผื่อแบบ เราไว้ขุดแร่ด้วยก็ได้โอเคไม่ อะไรวะเนี่ยไม่ถึงอีกแล้ว โอ้โหโอเคเดี๋ยวไอ้แร่เดี๋ยวเราขยายนะครับ ไม่ถึงหรือเปล่า โอเคประมาณนี้แล้วกัน ไม่ถึงอีกเหรอ ชิบละ <laughs> อุปสรรคจริง โอเค นี่ถึงอยู่ครับมานี่แล้วก็มานี่หนึ่งอัน เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ผมว่าซอมบี้มันน่าจะกระโดดขึ้นได้ โอเคมาถึงนี่แล้วกัน มานี่ ตรงนี้ไม่ถึง โอเคเรียบร้อยครับ เอ้าไอ้ตัวนี้ โอเคไม่ใส่ครับ <laughs> เราใส่แค่ที่พอ กันที่ซอมบี้นี่คือเป็น ทางเดินพอครับ อ่ะแล้วก็ไอ้คอนกรีตนะผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถอัปเกรดในพวกนี้ได้ นี่ครับก็คือจะมี หินแล้วก็คอนกรีตนะครับ คอนกรีตน่าจะเพิ่มความทนทานในนี้เพิ่มเติมนะครับเราอาจจะแบบ อยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับกับการที่เราจะอยู่ที่นี่ ไม่แน่ผมอาจจะปูไอ้พื้นบ้านแบบใหม่ก็คือทำไอ้เนี่ยเต็มนี่เลยนะครับ คือว่ามันอาจจะ ไว้แบบที่จอดรถก็ได้ ไอ้ตรงนี้เราสามารถทำอันนี้ได้ปะทำปูได้นี่ครับ มันจะได้แบบหมดเจาะ เฮ้ยเอ้า ขวานพัง <laughs> สร้างอะไรแป๊บๆขวานก็พังแล้ว แล้วก็ ทำรั้วเหรอ รั้วก็ดีนะแบบ รั้วกันซอมบี้ด้วย เอาเป็นรั้ว กันตกด้วยแหละ ไอ้ป้อมปืนมันยิงให้ได้เปล่าวะเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยต้องทดลองในวันแดงเดือดนะครับ ไอ้ป้อมปราการเราตรงเนี้ย คือไม่ใช่อะไรคือผมทำไอ้กันบ้านไว้เพราะว่าไอ้บ้านส่วนเนี้ยมันไม่มีเสานะครับก็คือ ถ้าสมมติว่าไอ้ส่วนไหนของบ้านพังคือไอ้ตรงเนี้ยจะพังลงมาหมดเลย โอ้โหจะมืดแล้ว โอเคก็สำหรับ Far Lands ใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ด้วยเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะไอ้เรื่องป้อมปราการนี้เราค่อยมาว่ากันทีหลังนะกับการปูพื้นบ้านใหม่แล้วก็เคลียร์ของใหม่โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมใน part นี้และเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ